สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนของเดือนกรกฎานะคะ วันนี้ป้านิ่มก็จะมาเตรียมดินนะคะเพื่อนๆ ดินนี้ป้านิ่มจะเพาะมะเขือนะคะ มะเขือยาวค่ะเพื่อนๆ จะเพาะมะเขือยาว ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะเพาะมะเขือยาวไว้ทานเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถซื้อดินที่ร้านเพาะกล้าต้นไม้แล้วนะคะถุงละ 15 บาทค่ะ แต่ที่ป้าซื้อมานี้ก็ 12 บาทนะคะ แต่โดยปกติเขาจะขายกันอยู่ที่ 15 บาทนะคะ ต้องบอกเขาว่าดินเพาะนะคะ มันจะมีดินเพาะกับดินปลูกนะคะ แต่ดินที่ป้านิ่มเตรียมไว้ตอนนี้นะคะ ป้านิ่มไม่ได้ซื้อมานะคะ ทำการผสมเองนะคะ ส่วนผสมในดินของป้าก็คือ 1 กิโลนะคะ ป้าจะใช้ขี้วัว 2 ขีด และก็กากกาแฟ 3 ขีดนะคะ ที่เหลือจะเป็นดินนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นดินกับใบไม้นิดหน่อยนะคะ เพราะดินหลังบ้านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการเพาะกล้ามะเขือยาวมันค่ะ เม็ดพันธุ์ตรา 3A นะคะค่ะ พอเราเริ่มเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการเจาะรูนะคะ เพื่อที่จะหยอดเมล็ดมะเขือยาวนะคะ ที่เราทำรอบนี้ เจาะรูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จะเจาะรูใช้ไม้นะคะในการเจาะค่ะ ก็จะเจาะไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ลึกมากนะคะ เพาะกล้ามะเขือค่ะลูก เจาะไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ พอเราเจาะเสร็จแล้วเราก็จะไปหยอดมะเขือกันเลยนะคะ จะหยอดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้หยอดในหลุมที่เราเจาะไว้นะคะ หยอดไปเรื่อยๆค่ะ เขาบอกว่าอัตราการงอกของพันธุ์นี้นะคะ จะ 98% นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าอัตราการงอกจะเป็นอย่างที่เขาเขียนบอกข้างซองหรือเปล่าว่า 98% นะคะ เขาบอกว่างอกอัตราการงอก 98% เราก็เลยใส่หลุมละ 1 เม็ดเลยนะคะ เราจะไม่ใส่เผื่อ เราจะใส่หลุมละเม็ดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่เข้าไปแล้วค่ะหลุมละเม็ด เพราะเขาอัตราการงอกดี ค่ะพอใส่ครบทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกลบ เราจะเริ่มกลบค่ะ กลบแบบนี้นะคะ ถ้าฝังลึกมากเขาก็จะงอกช้านะคะเพื่อนๆ โดยปกติจะประมาณ3วันเขาก็จะเริ่มงอกนะคะ เราไม่ต้องแช่น้ำค่ะ สามารถหยอดได้เลย นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ทุกหลุมเลยค่ะทำจนเสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำกันนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วเราจะมารดน้ำกันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำนะคะเพื่อนๆ ค่ะรดน้ำต้นกล้านะคะค่ะ พอรดน้ำเสร็จแล้วเราก็รอเขาเจริญเติบโตนะคะ ว่าเขาอัตราการงอกจะเหมือนเขาบอกหรือเปล่า 98% นะคะ อัตราการงอกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของป้านิ่มเกษตรปลอดสารด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ